ค่ะ
บอกว่าวันนี้แบบว่าธีมสีขาวมาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็ White Magic นะคะเป็นแบบสีขาวมาเลยแต่ว่าวิวขออนุญาตแอบมีสีอื่นเล็กน้อย <laughs> เป็นแบบจริงๆแล้วคือก็โอเคเอากระโปรงขาวไปก็คือจริงๆเซ็ตชุดมาเป็นแบบสีขาวหมดเลยค่ะแต่ว่าไปแพ้ขน <laughs> ก็เลยแบบขอนิดนึงนะคะที่แบบไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นโทนสีได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าภายในงานแบบดีดีค่ะพอเป็นสีขาวแล้วมันก็ดูสว่างสะอาดดีค่ะ
นึกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไม่เด่นกว่าดาราคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะว่าคนอื่นเด่นกว่าอยู่แล้วค่ะ <laughs> เรามาแบบง่ายๆค่ะไม่ได้จัดเต็มอะไร
ถามนิดนึงก็บอกว่าตอนนี้บอกว่ามีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีเรื่องสาวน้อยค่ะที่ on air อยู่ช่อง9นะคะใช่เรื่องเดียวแล้วก็ ก็กำลังจะมีหนังค่ะที่วิวกำลังจะถ่ายเรื่อง The Way ใช่ค่ะ
เป็นหนังเรื่องแรกของวิวไหมคะ
ก็มีเล่นจันดาราในภาคสองที่กำลังจะ on ค่ะไปร่วมเล่นนิดนึงกับหม่อมเพราะว่าเป็นลูกศิษย์หม่อมหม่อมก็เลยเหมือนให้ไปลองเล่นลองเรียนเหมือนเป็นการเรียนนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นิดเดียวแต่ว่าอันนี้เรื่องหนังเรื่อง The Way ก็จะเรียกว่าเป็นเรื่องแรกก็ได้เพราะว่าเราก็ได้เป็นตัวละครตัวหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังที่มีโตโน่เล่นนะคะแล้วก็พี่นกสินใจมีหลายๆท่าน ก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายค่ะยังไม่ได้ถ่ายเลยมี teaser ยิงไปแล้วนิดนึง
เป็นหนังด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะหนังภาพยนตร์เลยค่ะ
ในจันดารารับบทเป็นอะไรคะสำหรับ
ถ้าคนที่เคยดูแล้ว เคนกระทิงทองอะค่ะเป็นภรรยาของเคนเพราะเดี๋ยวเขาจะไปพบรักนิวอะค่ะนิว
นิว
ใช่ใช่ แต่ว่าบอกไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าเรื่องมันจะพลิก คนที่เคยดีอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามันก็มีอะไรในภาคหลังอีกเยอะเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีฉากว่าบิวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรขายเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นตรงนั้นค่ะเราก็เล่นเป็น part เรียบร้อยว่า ภาคหลังนะ เคนเขาจะเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเจอเราเราไม่ใช่แบบเราไม่เหมือนผู้หญิงทุกคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบขายเซ็กซี่หรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ
นิดนึงเข้าประเด็นเขาบอกว่าล่าสุดเหมือนคล้ายๆแบบว่าเรากับหมากเลยอะค่ะแบบว่าน่าจะกิ๊กกักกันอยู่ยัง
อ๋อไม่มีอะไรเลยค่ะจริงๆวิวรู้จักกับหมากมาตั้งแต่ ตอนเข้าวงการนะคะเหมือนแบบเข้าพร้อมๆกัน ก็เหมือนเป็นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้จักตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้สนิทกันใช่แล้วก็ที่มีข่าวออกมาคงเห็นรูปในอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
แสดงว่าแบบยังไม่พิจารณาน้องหมากใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะหมากก็เป็นเพื่อนที่ดีค่ะแต่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรตรงนี้แล้วก็แบบมีข่าวขึ้นมาก็เลยมันไม่ใช่มันไม่ได้มีอะไรกัน
แต่เหมือนคล้ายๆว่าหมากเขาก็มีปลื้มๆเราอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อค่ะว่าคือหมากเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เห็นเล่นละครเล่นอะไรก็เรียกว่าอะไรนะคะหล่อขึ้นหล่อขึ้นก็ตั้งแต่เจอกันมาตอนนั้นมันก็ยังเด็กๆไงตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ในการทำงานดีกว่าค่ะ
เหมือนว่าอะไรคุณบอกว่าอยู่สังกัดเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือ
ที่อยู่สังกัดเดียวกันไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่ค่ะจริงๆแล้วเหมือนวิวตอนนั้นที่รู้จักคือตอนแรกวิวให้พี่เอดูงานให้แล้วหมากก็เป็นพี่เอดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รู้จักกันทั้งแบบทั้งหมากทั้งณเดชน์แล้วก็ คนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันที่เข้ามามากกว่าไม่ได้มีอะไร
จริงๆวิธีการคุยของหมากเขาแบบจีบเราไหมหรืออะไรยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะเรียกว่าตั้งแต่ตอนนั้น4 ปีที่แล้วที่เข้าวงการมาก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรพัฒนาหรือว่าอะไรเลยคือแบบเราคุยแล้วก็คุยกันน้อยค่ะไม่ค่อยได้เจอเรียกว่าแบบทำงานกันคนละช่องก็ยิ่งแบบไม่ได้เจอกันเลยแบบตามงานอย่างเงี้ยวิวไม่ค่อยได้ไปออกอีเวนต์ด้วยค่ะก็เลยไม่เจอไม่ได้คุยอะไรเลย
เหมือนวิวจะแบบว่าเป็นข่าวกับเด็กในสังกัดพี่เอแบบเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบเคยเป็นข่าวบ้าง
ก็มีน้องน้องณเดชน์มั้งคะแต่ว่าอาจจะอันนั้นก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นว่าเราดูผลงานดูละครเขาแล้วก็ปลื้มเขาจากในละครมันก็เลยว่าโยงไปว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้ไม่ปลื้มหมากบ้างเหรอเขาก็เป็นพระเอกช่องสามเหมือนกันอีกหนึ่งคน
ไม่ตอนนี้คือเลิกปลื้มทุกคนแล้ว <laughs> คือไม่อยากเป็นข่าวหรืออะไรอะค่ะแบบว่าจริงๆแล้วทุกคนเหมือนแบบเราก็ปกติอะทำงานในวงการเดียวกันมันก็ต้องรู้จักคนนั้นคนนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้คบอะไรใครเป็นพิเศษค่ะ
โอเคจ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยสามอ๋อได้ขอสามสกู๊ปนิดนึงได้ไหมสั้นๆ